Love at first sight
อืม
อยากจะถามว่าถ้ามองเพศตรงข้ามน้องๆ เลือกที่จะมองอะไรก่อน ระหว่าง รูปร่างกับหน้าตาค่ะ
ตอนนี้นี่นะฉันก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วอะก็อยากจะเริ่มมองเพศตรงข้ามบ้างอะไรบ้าง แต่ ผู้ชายแบบไหนนะที่ทำให้ฉันในหัวใจเต้นแรง อูตาย <laughs> พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะค่ะ หน้าตาดีเนี่ยนะ ซ้ายเนี่ยก็บอยปกรณ์อะ ส่วนด้านขวานะ ก็เจมส์จี
<coughs> เกิดมาหน้าตาดีอย่างเรา ไม่ว่าสาวๆวัยไหน ก็ต้องมองเป็นธรรมดาครับ
ส่วนอีกคนเนี่ยนะ กรามเนี่ยเป็นมัดๆเลยไม่ว่าจะเป็นกล้ามแขน <laughs> หรือว่ากล้ามท้องโอ้ยสีแตก
<laughs> หุ่นดีอย่างเราอย่างเงี้ยไม่ว่าสาวๆแท้หรือสาวเทียมอะซิกแพคเต็มเลยอะมองตากันเป็นเกลียวแหละ
ตายละ ฉันเนี่ยก็เริ่มจะโตเป็นสาวแล้วนะ ก็ไม่รู้จะเลือกเพศตรงข้ามแบบไหนดีอะหน้าตาดีนี่นะก็โดนใจ ส่วนรูปร่างดีเนี่ยนะก็สะดุดตา เลือกไม่ถูกอะคนไหนดีนะ ช่วยเลือกหน่อยได้ไหมคะ
รักคืออะไร รักคืออะไร